ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนสวัสดีวันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมช่อง TK Channel นะครับช่องกากากที่อยากให้ทุกคนได้รับปาก วันนี้ผมมีคลิปมาฝากขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ก็กลับสวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยครับผม เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเลยนะครับ ก็มานานๆที่จะมาทำแต่ก็ลงทุกวันนะครับผม ก็คนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนในการแก้ไขปัญหาที่ทุกคนใส่กาชาไม่ติดนะครับ กาชาหายบ้างเศษหายบ้างใส่ของชุดกาชาแล้วทำไมกาชาผมใส่ไปแล้วทำไมกดเปลี่ยนเซตแล้วมันไม่ดาวน์โหลดมามันใส่ตรงดาวน์โหลดยังไงมันใส่เซตไอเทมพวกนี้ยังไงแบบนี้นะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมตรงที่เดฟบวก MP อะไรพวกนี้เนี่ยอัพ MP อะไรพวกนี้เนี่ยของผมเนี่ยสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแก้ไขปัญหาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ว่ามันใส่ยังไงมันดาวน์โหลดยังไงมันตั้งยังไงนะครับผมเราก็ไปชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ <laughs> เช่นเคยนะครับผมก็ไปเริ่มอันแรกกันนะครับผมสำหรับคนที่งงนะครับว่ามันใส่ยังไงมันดาวน์โหลดยังไงนะครับผม ผมก็จะมาสอนวิธีใส่ตอนนี้แหละและเดี๋ยวนี้เลยกดติดตามด้วยครับก่อนอื่นนะครับเราก็หาเซตไอเทมที่เราจะใส่กันนะครับผมสมมุติว่าเราจะใส่เป็นเซต damage ใช่ไหมเซต damage เราก็ใส่เป็นประมาณนี้เซต damage เราก็ใส่เป็นประมาณนี้ออเดอร์หมวกเบเล่แล้วก็นี้ แล้วก็สนับนิ้วเอยอันนี้ก็จะเป็นชุดนี้ ชุดนี้เอยใส่ของนี้ครบแล้วใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็มาตรงตัวละครนะครับ แล้วก็มาตรงเอ้ยไม่ใช่ตัวละครสิมาตรง community แล้วก็คำใช้บ่อยนะครับทุกคน แล้วก็มาตรงนี้มันจะมีเลขนะทุกคนที่จริงมันจะมีเลข1 2 3 4 5นี่นะทุกคนกดตรงเลขไหนก็ได้ แต่มันจะมีเลข1ก็กดเลข1แหละผมครบแล้วไงนี่ใส่เลข5ปุ๊บใช่ไหมทุกคนกดตรงแก้ไขเห็นไหมเนี่ยตรงแก้ไขตรงนี้เนี่ยแก้ไขตรงนี้นะครับประมาณอันนึง แล้วทีนี้ทุกคนจะเห็นไหมเนี่ยเนื้อเรื่องเนื้อความแล้วก็ดาวน์โหลดอุปกรณ์ ทุกคนกดตรงดาวน์โหลดอุปกรณ์นะครับ เนี่ยทุกคนกดตรงดาวน์โหลดอุปกรณ์ปุ๊บแล้วของที่เราตั้งเมื่อกี้อ่ะที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะทุกคนเราให้ทุกคนก็ใส่ชื่อไปนะครับ ตรงเรื่องเนี่ยทุกคนกดคลิกไปทีนึงนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องใส่เรื่องว่าเป็น damage นะครับแล้วก็จะใส่เป็นตัว O อย่างนี้ก็ได้ O แล้วก็ใส่สติกเกอร์อีโมจิหน่อยนะครับบางอีโมจิมันก็จะไม่ขึ้นนะทุกคน แต่บางอีโมจิมันก็จะขึ้นนะใส่อีโมจิหน่อยประมาณนี้นะครับเฮ้ยลบทำไมวะเนี่ยแล้วก็กดบันทึกนะครับตั้งชื่อเสร็จแล้วกดบันทึกใช่ไหมทุกคนเนี่ยผมก็จะได้ O ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยเซตที่เราปัจจุบันที่เราใส่แล้วทีนี้เราก็กดตรงตั้งค่านะครับ แล้วก็กดเนี่ยอะไรวะ shortcut เนี่ย shortcut shortcut บอกว่ากดตรงนี้แล้วเราก็กดตรงช่องว่างๆเนี่ยทุกคนช่องว่างๆนี้กดช่องหนึ่ง แล้วก็เลื่อนหานะครับ ที่เราใส่มันก็จะตรงทั้งหมดนี่นะครับโจมตี skill เพิ่มเติมไอเทมฟื้นฟูไอเทมใช้งานนี่ครับ แล้วมันก็จะมีตรงไหนวะ <laughs> ไปดูทุกคนดู หายไปไหนเอ่ยนี่ทุกคนคำใช้บ่อยนี่นะครับ แล้วกดตัว O ใช่ไหมเนี่ยเราก็จะมาใส่ที่ O ตรงนี้ แล้วก็กดตรงตัว O นี่นะนี่แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วทีนี้ พอเรากดนี้ปุ๊บใส่ปุ๊บแล้วเราก็มากดตรงนี้ เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันก็จะขึ้นติดตั้งนะทุกคน เมื่อเราติดตั้งเสร็จใช่ไหม เราอยากจะใส่อีกเซตใช่ไหมสมมุติว่าเราจะใส่เป็นเซตอื่น แบบเซตดิสใช่ไหมเนี่ยดิสเราก็ใส่นี้ไป เราจะทำให้เราสลับเซตไวนะครับ สำหรับเซตดงเซตดิสตรงนี้ ก็ใส่แหวนไปอีกอันหนึ่งเราสมมุติเราจะเปลี่ยนชุดไง อ่ะชุดนี้ก็ได้ ใส่ปีกน้อย ใส่ อ่ะ สมมติว่านี่คือเซตดิสผมใช่ไหมทุกคนผมก็จะมาที่เดิมเลย Community นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาคำใช้บ่อยนะครับ แล้วก็อันที่6เราก็กดตรงแก้ไขเหมือนเดิมกดตรงไปหมายเลข6นี่ก่อนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะมีนี่แล้วกดที่6แก้ไขนะครับแล้วก็เหมือนเดิมดาวน์โหลดแล้วก็ตั้งชื่อว่าเซตดิสนะครับ DIS ใส่ไปเลยแล้วก็ใส่อีโมจิน้อยให้เพื่อความสวยงามนะครับผีเสื้อไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า แล้วกดบันทึกเช่นเดิมนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นตรงนี้ เห็นไหม แล้วทีนี้เราก็กดเหมือนเดิมเลยเมนูตั้งค่านะครับ แล้วก็ shortcut <laughs> ขอโทษนะครับพ่อผมไม่ใช่บอกอังกฤษผมพูด อะไรวะเนี่ยกดตัวที่เดิมช่องว่างๆนี้ที่เดิมนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีว่างๆนี้อยู่ หรือจะใส่ทับกับอย่างอื่นก็ได้นะทุกคนแต่ผมแนะนำให้ทุกคนหาที่มันว่างดีกว่า เอาที่มันจำเป็นใส่หน้าแรก ที่ทุกคนใช้บ่อยๆแล้วก็ไปที่เดิมนะครับแล้วก็ คำใช้บ่อยเราอยู่ไหนนี่คำใช้บ่อยเหมือนเดิมนะครับ นี่ เห็นไหม ถ้ามันใส่อีโมจิไม่ได้มันจะขึ้นเป็นตัวอักษรนี้ทุกคนไหมเครื่องหมายคำถามเนี่ยนี่ แล้วทีนี้มันก็จะได้ละเห็นไหม เราโหลดปุ๊บเนี่ยจะเป็นเซต damage ของเรา damage ของเราที่เราใส่ไว้เลยทุกคนเห็น ธนูโอเดอร์บอกไว้เลย ต่างๆนะครับนี่ครบหมดเซตดิส นี่ดิส damage แล้วก็ครบเกเนียสเนี่ยเห็นไหม มันก็จะใส่ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคนที่ใส่อุปกรณ์อยากยังไม่รู้นะครับว่าวิธีใส่ยังไงผมก็มาสอนทุกคนแล้วก็ใส่ประมาณนี้ แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนถามหาว่าทำไมกาชาผมหาย ทำไม ไอ้นี่ไอ้นั่นผมหายนะครับผมต้องแป๊บนึงนะ มันต้องใส่ ที่มันยาวๆชื่อที่มันยาวๆแป๊บนึงผมหาก่อน อันนี้หายไป แป๊บนึงนะทุกคน คำใช้บ่อยนี่ทุกคนมันมีหลายหน้านะเนี่ยมีเป็น10หน้า แก้ไขดาวน์โหลด ไม่พอ แล้วกดหา มันต้องมีของยาวๆถ้าคำสั่งมันเกินมันก็จะไม่ได้ทุกคน หาของสองรูออกมา ของสองรู แล้วก็อะไรอีกดี อันนี้ไม่เอา ศิลาเทพพิทักษ์ เดี๋ยวเราจะลองเทียบ กับอันนี้อะไรวะคาสิฟิว สลับนิ้ว อย่างนี้ออกมาก่อน เราจะไปยัดดีว่าเอาเลสก้า1 เม็ดแป๊บนึงนะทุกคน ผมเตรียมของก่อน ผมจะต้องให้ชื่อมันยาวๆไม่งั้นทุกคนจะไม่เห็นภาพนะ เรียบร้อยใส่ไปละ ยาวพอไหมเนี่ย โฟลเดอร์ใส่นี้โฟลเดอร์ยัดในนี้ มีดาวด้วย ดาวลดสัดส่วน5กระเป๋ามีขาว ยัดอีฟเซต แล้วก็ เอาเนี่ยโบไฮเลียยัดรถซ้ำ แล้วก็ นี้ แค่นี้น่าจะได้แล้วมั้ง ผมดูก่อน คำใช้บ่อยถ้าเราอยากแก้ไขเซตนี้นะทุกคนแล้วกดที่เดิมอะเมนู อันนี้คำใช้บ่อย <coughs> สมมติเราไม่ต้องการเซตนี้เราก็แค่ลบทิ้ง <coughs> เนี่ยลบทิ้งตรงนี้ ประมาณนี้ เราลองดูเซตนี้ก่อน จะใส่เป็น M นะ บันทึก ไป M 6คำใช้บ่อยอยู่ในเอ่ย ปึ๊บ เปลี่ยนเซตดิสก่อน M เฮ้ย มันไม่ได้ทุกคน เพราะชื่อมันยังสั้นอยู่ มันต้องยาวกว่านี้นะ ผมหาอะไรมาใส่ดีเนี่ย เปิดแป๊บนึงนะ ผมหาอะไรมาใส่ดีครับ อันนี้ เมซาลูน่าอันนี้มา อันนี้ถ้าจะยาวอยู่ มันต้องชื่อยาวจริงๆนะทุกคน มันต้องยาวมากๆ อันนี้ถ้าจะได้อยู่ผมว่า แป๊บนึงนะ ลองดู ได้หรือเปล่า ชื่อยังไม่เกินเลยทุกคน ผมไม่อยากไปตัวขมังผมเลยเพราะผมแก้เสร็จแล้วมัน ยาวเกินแล้วมันก็แก้ยากเลย มันไม่ใช่ยากหรอกผมต้องจำตัวอักษรมันมา ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรบ้าง ชื่อมันยาวไม่พอ รู้แหละ สักครู่นะครับ ดึงอะไรมาใส่ มูนไลท์ โอ้ย คิดไม่ถูกเลยเฮ้ยอะไรมาใส่ดีวะเนี่ย แป๊บนึงผมต้องไปย้ายของจากตัวอื่นมา สักครู่นะครับทุกคน ย้ายอะไรมันดีที่มันยาวๆย้ายจากตัวขมังดีกว่า <laughs> ยาวดี ย้าย มิซันรีเฟกไม่ได้ หนังสือคาถาเล่มสี่ ยังยาวไม่พอมั้ง นี่มันต้องแหวนไอ้แหวนมีนะนี่ เอสปาซิโอเราหายไปไหน ย้ายนี่มาดีกว่า หนังสือกับ เอนซิสทิวโอเค น่าจะพอแหละผมว่านะ มันต้องชื่อยาวๆทุกคนถ้าทุกคนตั้งสั้นมันก็ได้นะแต่ถ้ามันยาวเกินมันมีพวกดาวทุกอันสองรูติดๆเนี่ยไม่ได้นะทุกคน เพราะมันยาวแล้วมันก็ จะทำให้ ดาวน์โหลดติดติดขัดขัด มันไม่ใช่ติดขัดหรอกมันไม่เปลี่ยนเซตให้เลย มันดึงมาแต่คำที่มันอยู่ใน ดาวน์โหลดตะกี้อะ นี่ถ้าจะยาวแล้วนะ นี่ตรงนี้ก็ใส่นี้ โอเคผมว่าน่าจะได้ละ คำใช้บ่อย M ได้หรือเปล่า <laughs> มันยังไม่ยาวพอเหรอเพื่อน คาตานะแห่งนี่มาแล้วทุกคน เนี่ยเห็นไหม นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนถ้าคำมันยาวเกินไปทุกคนเห็นไหมกาชาเราก็จะหายเห็นไหม เนี่ยอันนี้ไม่ยาวคำมันพอดีเห็นไหม มันก็จะพอดีนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่นี้ดิ อันนี้มันไม่ยาวเกินมันก็จะพอดีนะทุกคนเห็นไหม เนี่ยเซตโอเนี่ย damage ของผมเนี่ยถึงของขวัญเหมันเนี่ยชื่อมันยังตรงอยู่ไหมแต่เราเปลี่ยนเป็นเซตนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันใส่เป็นอย่างนี้เลยอ่ะเพราะคำมันเกิน ทุกคนเห็นคำตรงนี้ไหมเนี่ย ชุดญี่ปุ่นแล้วก็อาคาตานะแห่งกอไก่อะ มากอไก่ตัวเดียวเห็นไหม แล้วทีนี้ผมจะมาสอนนะครับ สำหรับคำที่ไม่อยากให้คำมันยาวเกินไป แล้วก็มากดตรงนี้ เราต้องลบคำแล้วก็เพิ่มคำนะทุกคน แล้วก็มากดตรงเนื้อความนะครับ กดตรงเนื้อความ แล้วก็ทุกคนเห็นพวกนี้ไหม สมมุติเรามี2รูใช่ไหมมันยัดหิน2ก้อนเนี่ย หนังสือคาถาเล่ม4แล้วก็ลบอันนี้ไป ก้อนหนึ่ง เห็นไหมต้องถึงแอดนี่นะลบไป ได้ละก้อนหนึ่ง ออเดอร์ เนี่ยมายัดเราไม่ลบนะเพราะมันเป็นอันเดียวแล้วมันก็มีดาวลดสัดส่วน เลื่อนไป เอ้ยเลื่อนดิเพื่อน ลดสัดส่วน เลื่อนก่อน เนี่ยกดให้มันเลื่อนไปข้างหลังนะทุกคนเฮ้ยหายหมด แป๊บนึงนะครับ เราต้องใส่ใหม่ ปีกแล้วก็คาตานะ คำใช้บ่อย M โอเค คำใช้บ่อย เนี่ยทุกคนแล้วคำมันก็จะหายไป ให้มันหายเพื่อน ลองเปลี่ยนเสร็จก่อน เนี่ยมาละ มันหายปุ๊บ <laughs> บิ๊กแสงอรุณเนี่ยหายไปละแล้วก็มาลบคำ เนี่ยลบอินิวาไปก้อนหนึ่งนะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ย หลังอินิวานี่ลบไป1ก้อนโอเค บันทึกก่อน แล้วก็แก้ไขใหม่ แล้วก็ เลื่อนไปข้างหลังนู้น มันค่อยๆเลื่อน ค่อยๆเลื่อนแล้วก็ลบอันนี้ทิ้ง Exit Shield ลบรูดออฟทิ้ง เป็นดาวออโต้ เพราะคำมันยาวเกินเราก็ต้องเลยลบคำแล้วก็เพิ่มคำนะทุกคน ไม่ยอมเลื่อนให้ผม เฮ้ยเลื่อนดิ เลื่อนเลื่อนดิเพื่อน บันทึกก่อน แก้ไขเดี๋ยวความ กระเป๋าหมีเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ลบพิมพ์เซตไปก้อนหนึ่ง ศิลาเทพพิทักษ์ แล้วก็ลบอาจารย์โอริเทียสไปก้อนหนึ่ง สมมุติ <laughs> เรามีศิลาเทพพิทักษ์รูเดียว เอ้ย มันก็มี2รู เรากด บันทึกครับ นี่ เนี่ย แล้วทุกคน เห็นคำนี้ไหมปีกแสงอรุณ แล้วก็จุด หอหีบอะแล้วเราก็ไปหา เมื่อกี้เราจะใส่อะไร ปีกแสงอรุณ หมึกใช่ไหม แล้วก็ไปใส่ก่อน ตรงนี้ เราก็เขียนต่อตรงนี้ แก้ไขเนื้อความนะครับ มันไม่ยอมเลื่อนให้ผมมาโดน อะไรวะเนี่ย เอ้ย ลบบวก9นี่ทิ้งก็ได้นะ ไปดิเพื่อน เลื่อนยากนะผม กระเป๋ามีข้าว โอ้ย กว่าจะเลื่อนได้ จุดจิ้งจอกพิรุณ แอดเนี่ยหอมอ มอไม้อย่างนี้ นี่นะ หมึกปุ๊บ บันทึก โอเค นี่ทีนี้ทุกคนเห็นไหม เราใส่ไปช่องนึงละ เนี่ยคราวนี้ปีกมันก็จะขึ้นมาละ แล้วทีนี้เราก็จะไปใส่อีกเพิ่มช่องอีกเพิ่มหนึ่ง <laughs> ใส่เพิ่มอีกช่องหนึ่ง แล้วก็จะใส่แต่ที่เราใส่นะอาคาตานะแห่งการบุกเบิกใช่ไหม เราก็ต้องไปดูก่อน มันจะคำไม่เหมือนกันนะทุกคนนะ เราต้องไปดูคำอื่นว่า เห็นไหม AC เนี่ยทุกคน EB อันนี้เนี่ย ถ้ามันเป็น ไหนวะ ไม่ทุกคนดูเดฟนี่ดีกว่า เนี่ยคิซุย E S ตรงเนี้ยให้ทุกคนเห็นไหม อันนี้จะเป็นชื่อ ของชุดนะครับ คิซุยดำ อันนี้ก็จะเป็น ไอกาชาแรก ก็คือเศษกาชาช่องแรกนะครับ มันสามารถใส่ได้2ช่องเลย E E E Q พอวะ นั่นแหละ แล้วก็ R กระต่ายอันนี้นะครับ แล้วก็ S กาชาช่องที่2ที่เราใส่ได้ก็คือเศษมันนะครับ S A C แล้วก็มันจะมีวรรคนิดหน่อยนะทุกคน ต้องเว้นวรรคนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อตามนะครับ ให้ทุกคนดูผมละกัน อาคาตานะบุกเบิกใช่ไหม อาคาตานะแห่งการบุกเบิกนะครับ คืออะไรนะ เฮ้ย ไม่ได้คัดลอก แต่คัดลอกทำบ้าอะไร MP S A C S A C ใช่ไหม S นะครับ ทุกคนก็ต้องดูระยะการเว้นช่องเลยนะคนว่าอันไหนมันเว้นบ้างไม่เว้นบ้างนะครับ อันนี้ติด อันนี้ก็ติด ติด ติด โอเค เนื้อความ แล้วก็เลื่อนต่อไป เพื่อนมึงมาเลื่อนให้กูหน่อยดิ มันไม่ยอมเลื่อนให้ผมอ่ะ สำหรับคนที่เลื่อนง่ายก็ง่ายไปนะทุกคน มันไม่ยอมเลื่อนให้ผมอ่ะดี อะไรวะเนี่ย เลื่อนละ เรื่อยๆเพื่อน เรื่อยๆ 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 แล้วก็มาเติม add ใช่ไหม A ตัวเล็ก C ตัวเล็ก แล้วก็วรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็ คาตานะ แห่ง การ บุกเบิก โอเค แล้วก็กดบันทึก อย่าบอกนะว่าช่องเกินอยู่ ถ้าช่องเกินเราก็ต้องลบอีกนะทุกคน นี่ผมเขียนผิด คาตานะ AC คาตานะแห่งการบุกเบิก R คาตานะแห่งการบุกเบิก เราลืมใส่ R นะทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ ใส่ R นำหน้า เนื้อความต่อ ผมรำคาญมากที่ต้องมาเลื่อนอย่างนี้ ไปดีเพื่อน ไปละ ไปละ นี่ ใส่ R ตัวใหญ่ด้านหน้านี่ โอเค R ไป บันทึก ปุ๊บ เนี่ย ทุกคนเห็นไหม จากที่เมื่อกี้นี้มันดาวน์โหลดไม่ได้เลยใช่ไหมครับทุกคน เราเปิดเซตใหม่ เนี่ย มาครบ ตัวละครที่เราใส่2รูก็ยังอยู่ หนังสือที่เราใส่ก็ยังอยู่ ออเดอร์เราก็ยังอยู่ เป็นซิชิวเราก็ยังอยู่ กระเป๋าหมีเราก็ยังอยู่ นี่ของ2รูเราก็ยังอยู่ แล้วเราก็ยังใส่กาชาได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมทุกคน แต่ทุกคนก็ต้องลบ ของที่มันเป็น2รูนะทุกคนก็ต้องลบออกหินออกสักอันนึง สมมุติว่าทุกคนมีหมวกเบเล่2ใบใช่ไหม สมมุติมันเป็น1รูอันนึง แล้วก็2รูอันนึงอ่ะ มันยัดโอลิเทียส2อัน อัน2รูยัดโอลิเทียส2รู แต่อีกรูนึงก็ยัดโอลิเทียส1รูอย่างนี้นะทุกคน แล้วมันก็มีดาว ผมแนะนำให้ ทุกคนเอา ลบที่มันเป็น ผมพูดไงดีวะผมอธิบายไม่ถูกอ่ะเอางี้เพื่อให้ทุกคนเห็น ทุกคนเห็นโอเดอร์นี้ไหม โอเดอร์ยัดอันนี้นะครับสมมุติว่ามันยัด สมมุติว่าผมมีโอเดอร์2รูใช่ไหมไล่ตัวเนี้ยมันยัด โอลิเทียสแล้วก็ ยัด โอลิเทียสทั้ง2อันเลยนะทุกคนยัดโอลิเทียสทั้ง2รูแล้วก็เป็นดาว การใช้ความเร็วอย่างนี้เนาะ การใช้ความเร็ว1อย่างนี้เนาะแล้วอันนี้ก็เป็นออเดอร์เหมือนกันแต่เป็น1รูแล้วก็ยัดการใช้ความเร็วใส่การใช้ความเร็ว1อย่างนี้ใช่ไหม ผมจะแนะนำให้ทุกคนลบดาวมันออกนะครับอันที่2รูเนี่ย ลบดาวมันออกไปเลย เพราะว่ามันจะจำทั้งหมดเลยนะทุกคน สมมุติว่าเราจะใส่ออเดอร์แล้วเราก็ เราไม่ได้ลบดาวมันเราไม่ได้ลบดาวอันนี้ออกอะ เราไม่ได้ลบดาวอันนี้ออกอะมันก็จะดาวน์โหลดมันอาจจะดาวน์โหลดซ้ำกับตัวนี้นะ สมมติว่าเนี่ย สมมติมันเป็นออเดอร์ไงมันเหลือรูว่างอะแต่เราไม่ได้ยัดอะมันอาจจะดาวน์โหลดอันไหนอันนึงก็ได้ไง แต่ผมแนะนำให้ชัวร์ก็คือทุกคนลบดาวที่มันเป็น2รูออกนะครับ มันจะชัวร์กว่า เพราะผมเคยเป็นมาแล้วนะทุกคนผมมีไอ อะไรนะเอสปา2อันอยู่ในตัวเดียวอะเอสปารูหนึ่งกับ2รูอะแล้วผมก็กดดาวน์โหลดนี้แหละแล้วผมไม่ได้ลบที่ดาวไงผมไปลบโซโลทิ้งอันหนึ่งไงตรงคำตรงเนื้อหา แล้วมันก็ดาวน์โหลดแต่อันหนึ่งรูอะ แล้วผมก็เลยมาแนะนำทุกคนให้มันลบ ดาวทิ้งเอานะครับ ลบชื่อดาวนะครับ ก็ชื่อดาวก็ตรงนี้แหละ เนี่ยเห็นไหม order at anywhere เนี่ยดาวลดสัดส่วนเนี่ยมันก็จะเป็นรูปดาวตรงนี้นะ LV5 เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละผมก็ไม่มีอะไรจะสอนมากแล้วทุกคน ผมก็ทำงานมาเหนื่อยๆผมอยากพักผ่อนแล้วนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ